เร็วเร็วมาเร็ว กลับแล้วกลับแล้วพันกลับแล้วเร็ว กลับแล้ว กระโดดเป็นกระต่ายเลยจ้า ไปไปเดิน มันเป็นทะเล นู่นนะเห็นไกลๆคือหมู่บ้านเนี่ยนะคะ โกโก้ ต้องพาเดินบนบนหญ้าตรงนี้ค่ะเพราะว่า เดินตรงถนนนะ รถเดี๋ยวรถขับผ่านจ้ะเดี๋ยวรถเหยียบนะ เพราะตรงจุดนี้จะไม่มีแมวนะคะจะมีแต่หมาเนาะ เดินไปลูกเบิร์นได้เร็ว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  ทีนี้ก็กระโดดเป็นกระต่ายเลยนะจ๊ะ จากแมวเป็นกระต่ายเลย ลงมาข้างล่างนี่อย่าขึ้นไปข้างบน ไปเลย ไปเดินกัน ตรงนี้มันจะเป็นทางที่เขาพาหมามาขี้มาเยี่ยวนะ พี่สาวพ่อใหญ่เรียกเลย เรียกเมื่อกี้เอ๊ะทำไมไม่มา ที่ไหนได้ สุขาอยู่นะคะทำสุขาอยู่นะ นางสุขานะคะ